First blood.
ระหว่างนี้ตอนที่ผมเล่นอยู่ครับ ผมได้เจอแก๊งปากมากปากหวานนะครับ จังหวะนี้นะครับ ตอนนี้ ด่าน้องมันนะครับ ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเพื่อน
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเอากูอีก เอามาช่วยหน่อย ตายวงอะ
ช่วยด้วย
เอ้า จริงอ่ะ
ช่วยด้วย
Double kill. Double kill.
เดี๋ยวนะ ไม่ได้เจอหรอก เพื่อนชื่ออะไรเนี่ยไอ้ติ๊งของ อะไรเนี่ย
ของอยู่นี่
ดูดิมันจะปรับให้เขายังจะดูนะ
ขอบคุณนะ
ตอนนี้สภาพแม่งโคตรจะเลย จำได้เลยเมื่อวานไม่ได้ถ่าย โอ้ระเบิดอะเสียงระเบิดมาเนี่ย ตื้อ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 ลูกเดียวตายไปเหลือห้าแล้วคน แม่งแม่ง
คิว cooldown อยู่
แม่งเล่นดาบ มันก็อะไรของมัน
ช่วยด้วย
Double kill.
ตี้ หมวก M หมวก M หรือหมวก X วะ 1,900 แล้ว แนะนำแอปไหนครับทุกคนที่มันไทยขึ้น
First blood.
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
เอ้า มันล้มแล้วเหรอเพื่อน เอ้า
สกิลคูลดาวน์อยู่
เอ้า
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว